Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Changemaker Season 2 รายการที่พูดถึงคนสร้างนวัตกรรมทางสังคมขึ้นมาสู้กับปัญหา Covid-19 ดำเนินรายการโดยผมทรงกลดบางยี่ขันและพี่แดงสินี จักรธรานนท์ประธานมูลนิธิอโชกาประเทศไทย สวัสดีครับพี่แดงครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเหล่า maker นะครับเหล่านักประดิษฐ์จากสเปนที่ลุกขึ้นมาใช้อุปกรณ์ใช้เทคโนโลยีต่างๆประดิษฐ์เครื่องมือในการแก้ปัญหาโควิดกันไปแล้ว คราวนี้เรามาพูดถึงประเทศไทยกันบ้าง คนที่มาแก้ปัญหาครั้งนี้เป็นใครครับพี่แดงครับ
ค่ะ คราวนี้เป็นเรื่องสุขภาพและอาสาสมัครนะคะ ชื่อนายแพทย์ก้องเกียรติเกตเพชร ท่านเป็น
ครับผม
อายุรแพทย์นะคะ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการ ของโรงพยาบาล กรุงเทพภาคตะวันออก และเป็น Ashoka Fellow หรือ Change Maker ที่เรากำลังจะพูดถึงด้วยค่ะ
ครับผมการที่คุณหมอท่านเป็น Changemaker เป็น Ashoka Fellow ได้เนี่ยนะครับเราต้องมีผลงานที่ประจักษ์ผลงานสร้างชื่อของคุณหมอคืออะไรครับ
ค่ะ คุณหมอเข้ามาเป็น Ashoka Fellow ตั้งแต่ปี 2552 นะคะ งานที่คุณหมอทำเนี่ยก็คือคิดค้น Open Source Software ชื่อ Hospital OS ในการช่วยโรงพยาบาลขนาดเล็กนะคะในชนบท แล้วก็บริหารจัดการ ข้อมูลทางการแพทย์ แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับงบประมาณ นะคะในการจัดการ เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้โรงพยาบาลขนาดเล็กซึ่งมีงบประมาณที่จำกัดเนี่ยสามารถจะให้การบริการได้ดีขึ้น
ครับ
นะคะ
คือผมนึกภาพตามคำว่า OS มันก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นระบบซอฟต์แวร์ที่ให้โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยได้ กรอกข้อมูลทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ กรอกข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันอยู่ในที่เดียวกันนะคะ ลดเวลาทำงานของบุคลากรนะคะที่จะต้องรวบรวมข้อมูลเวชระเบียนหรืออะไรทั้งหลายทั้งหลายที่เขียนด้วยมือเนี่ยนะคะแล้วมาวิเคราะห์ ข้อมูลที่อยู่ในสถานที่เดียวกันแล้วมันใช้คอมพิวเตอร์คือ computerize เนี่ยมันสามารถจะถูกนำไปวิเคราะห์นะคะเพื่อหา โรคติดต่อแนวโน้มของโรคสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ที่โรงพยาบาลดูแลอยู่ที่สำคัญเนี่ยเอาไปบริหารจัดการเรื่องเงิน นะคะโรงพยาบาลก็จะได้รับงบประมาณจากรัฐบาล นะคะในการให้บริการประชาชนแล้วงบเนี่ยมันไม่มาก ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีทำให้เข้าใจเรื่องต้นทุนใช่ไหมคะเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก้องต้องไม่ลืมว่าโรงพยาบาลพวกนี้เนี่ย มีคนน้อยมากนะคะรวมทั้งผู้อำนวยการอาจจะมีแค่ 4-5 คนอะไรเงี้ยโรงพยาบาล10 เตียง20 เตียง30 เตียงนะคะเพราะฉะนั้นOpen Source Software ตัวนี้เนี่ยมันช่วย แล้วก็ถามว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยที่อื่นไม่มีเหรอจริงๆก็มีเพียงแต่ว่ามันอาจจะแพง นะคะแล้วก็โรงพยาบาลขนาดเล็กไม่มีงบประมาณก็อาจจะซื้อไม่ได้อะไรทำนองนั้น คุณหมอทำเนี่ยก็เพื่อช่วยค่ะ
ผมว่าเป็นการแก้ปัญหาที่เราไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยนักนะฮะ การที่เข้าไปแก้ปัญหาโรงพยาบาลด้วยการทำซอฟต์แวร์ขึ้นมา
อืม
แล้วก็แจกจ่ายโรงพยาบาลต่างๆได้ใช้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ทราบว่าคุณหมอก้องเกียรติเองก็โด่งดังมากเหมือนกันจากเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครั้งนั้นคุณหมอเข้าไปช่วยอะไรบ้างครับ
คุณหมออยู่ที่ภูเก็ตนะคะเมื่อเกิดสึนามิเพราะฉะนั้นภูเก็ตพังงามันใกล้กันเราก็เป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวซึ่งได้รับผลกระทบเนี่ยจำนวนมากนักท่องเที่ยวและคนท้องที่ด้วยนะคะ คุณหมอก็ระดมสตาฟทีมรวมทั้งอาสาสมัครเข้าไปช่วยตั้งแต่วิเคราะห์เรื่องคนที่เสียชีวิตนะคะว่าเป็นใครอะไรยังไงรวมทั้งโรคที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงที่มันมีเหตุการณ์น้ำท่วม ทำให้ได้ข้อมูลนะคะซึ่งเป็นการค้นพบ ทางการแพทย์ที่สำคัญจนได้รับรางวัลด้วยอันนี้ไม่มีรายละเอียดอยู่ในมือตอนนี้นะคะแต่เท่าที่จำได้เนี่ยคุณหมอเคยเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับผม
ก็เป็นงานที่ใหญ่แล้วหนักเพราะเวลานั้นเนี่ยสึนามิเนี่ยมันรุนแรงมากใช่ไหมคะมันเป็นการตั้งรับที่แม้แต่องค์กรภาครัฐเองเนี่ยก็ไม่พร้อมถ้าเรา จำได้เนี่ยมีคนลงไปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะพร้อมที่จะช่วยแต่ว่าการบริหารจัดการเนี่ยก็ไม่เป็นระบบนะคะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ย ทำให้คุณหมอได้บทเรียนนะคะที่สำคัญชุดใหญ่ แต่ต้องไม่ลืมว่าสึนามิกับโควิดนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ สึนามิมาครั้งหนึ่งโอเคมีความเสียหายยิ่งใหญ่แต่โควิดเนี่ยณเวลานี้มันยังระบาดไม่หยุด นะคะ
ครับผม ทีนี้พอเกิดโควิดเกิดขึ้นนะฮะคุณหมอซึ่งเป็นนักแก้ปัญหาอยู่แล้วน่าจะมองเห็นปัญหานี้ตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับคุณหมอโดดเข้ามาแก้ปัญหาในส่วนไหนบ้างครับ
ค่ะ เท่าที่ทราบนะคะจากการคุยแล้วก็ข้อมูลเนี่ยก็คือคุณหมอเริ่มตั้งแต่เห็นสถานการณ์ตั้งแต่เกิดขึ้นในอู่ฮั่น ก็ระดมทีมนะคะที่คุณหมอมีอยู่แล้วรวมทั้งนักระบาดวิทยาที่เป็นผู้รู้จริงและก็ศึกษาจากงานวิจัยนะคะคาดการหาคิดค้นโมเดลคาดการณ์นะคะการดำเนินการของไวรัสที่จะมาถึงเมืองไทย นะคะเราก็ทำ ข้อมูลเนี่ยนำเสนอ กับหน่วยงานด้านสาธารณสุขที่คุณหมอก็คงทำงานอยู่ด้วยนะคะคิดค้นการพัฒนาแดชบอร์ด นะคะก็คือไอ้แผนภูมิข้อมูลเนี่ยแล้วก็นำเสนอ โดยที่คุณหมอเองเนี่ยมีความเข้าใจว่ามันมียุทธศาสตร์ใหญ่ๆนะคะ อยู่2ยุทธศาสตร์ในการ รับมือกับสถานการณ์โควิด นะคะคุณหมอก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะคะกับอาสาสมัครเนี่ยในการวิเคราะห์สถานการณ์พวกนี้
แปลว่าฟังดูเหมือนกับว่าคุณหมอเริ่มต้นจากการหาอาสาสมัครก่อนหรือเปล่าครับ
นะคะ คุณหมอหาอาสาสมัครคือฐานอาสาสมัครเนี่ยคงมีอยู่แล้วระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าในสถานการณ์นี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องการอาสาสมัครจำนวนมากใช่ค่ะงานโควิดเนี่ยก็คือตั้งแต่ วิเคราะห์ระดมวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ยก็เริ่มก่อร่างก่อรูปของอาสาสมัครขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับซึ่งผมว่าปัญหาโควิดครั้งนี้นะฮะต่างจากปัญหาอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นก็คือว่าเราไม่ค่อยเห็นใครประกาศรับอาสาสมัครสักเท่าไหร่เพราะว่าคนก็จะห้ามออกจากบ้านกันแล้วก็บอกว่าเอ้ยอย่ามาเป็นเลยอยู่บ้านดีแล้วเดี๋ยวมาช่วยแพร่เชื้อ
อืม อืม ค่ะ
แล้วคุณหมอรับอาสาสมัครมาทำอะไรครับ
คุณหมอรับอาสาสมัครมาช่วยอย่าลืมว่า แพลตฟอร์มของคุณหมอมันเป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเพราะอาสาสมัครที่ว่าเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องออกจากบ้าน
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
มีการคุยกันทางแพลตฟอร์มแล้วถ้าเราติดตามไอ้ Facebook ของคุณหมอเนี่ยจะเห็นว่า คุณหมอสื่อสารเรื่องนี้เนี่ยผ่านทางออนไลน์ตลอดเวลานะคะอาสาสมัครก็ทำหน้าที่นะคะแบ่งเป็น3กลุ่มเท่าที่พี่เข้าใจนะคะก็จะมีทีมที่อยู่กับเรื่องที่เป็นข้อมูล นะคะเชิงลึกเรื่อง ทางด้านการแพทย์เรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อที่จะทำให้ไอ้มาตรการหรือว่ายุทธศาสตร์ที่เรียกว่าการเชิงรุกเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นจริงก็คือวิเคราะห์สถานการณ์ดูว่ามันไปถึงไหนแล้วผู้ติดเชื้อในประเทศอื่นเป็นยังไงทำยังไงเราถึงชะลอ นะคะผู้ติดเชื้อที่ขึ้นถึงจำนวนสูงสุดที่เขาบอกว่าเป็น curve อะค่ะนะคะให้ออกไปได้นานที่สุด ทีมที่2นี่ก็คือทำงานกับโรงพยาบาล นะคะคลินิกอันนี้ก็เป็นฐานของคุณหมอนะคะที่ทำเรื่อง Hospital OS อยู่แล้วมาช่วยกัน วิเคราะห์ว่ามันมีความจำเป็นจะต้องพัฒนาอะไรบ้างนะคะทั้งในเชิงของการบริหารจัดการคนรวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือยกตัวอย่างเช่นอย่างที่
ครับ
พูดไปว่า เขาคิดถึงเรื่องห้องความด
อืมั
นลบใช่ไหมคะซึ่ง ใช้ ในการ ดูแลหรือกักกันผู้ป่วยนะคะที่ติดเชื้อแล้วไม่ให้เชื้อมันกระจายออกไปซึ่งในภาวะที่มันระบาดมากๆเนี่ยมันต้องไม่เพียงพอแน่นอนนะคะคุณหมอก็ใช้อาสาสมัครซึ่งเป็นวิศวกรอุตสาหการนะคะจำนวนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีความรู้เรื่องการแพทย์โดยตรงแต่มีความรู้ว่าจะทำยังไงให้เกิดไอ้ห้องความดันลบเนี่ย ในงบประมาณที่ต่ำกว่านะคะที่เขาสร้างกันทั่วไปเนี่ย10 เท่าและทำให้เสร็จภายใน2 อาทิตย์อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่คุณหมอ
อืม
บอกว่าสามารถทำได้จากอาสาสมัครที่มาอันที่3ก็คือการพัฒนาระบบสารสนเทศทางไกลอันนี้ก็ได้ประโยชน์ทั้งในเชิงของการสื่อสารออกไปให้คนทั่วไปรับรู้และผู้ป่วย นะคะหรือผู้มีความเสี่ยงหรือผู้ที่ติดเชื้อแล้วในการที่จะดูแลตัวเอง นะคะกักกันตัวเองอยู่ในบ้านเอ๊ะเมื่ออยู่ในบ้านแล้วเราจะต้องทำยังไงถ้าเรามีอาการอย่างนี้เนี่ยเราจะปรึกษาใครได้บ้างอะไรทำนองนั้นเป็นต้นทั้งหมดเนี้ยเป็นงานที่อาสาสมัครเข้ามาร่วมทำนะคะ
อืมครับผมแล้วก็ฟังดูเหมือนว่าจะมีการสื่อสารชุดข้อมูลที่สื่อสารกับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์หรือว่านางพยาบาลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่คุณหมอเล่าว่า ได้ทำวิดีโอนะคะง่ายๆเรื่องการล้างมือนะคะเรื่องการดูแลตัวเองซึ่งอันนี้เนี่ยในหลายที่เราก็จะเริ่มเห็นละแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นงานส่วนที่คุณหมอทำที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือคุณหมอเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็เข้าใจว่าแพทย์และพยาบาลเนี่ยโดยเฉพาะพยาบาลซึ่งทำงานจะต้องทำงานหนักมากเนี่ยจะต้องมีความพร้อมมีคอร์สวิดีโอที่ฟื้นฟูความรู้ของพยาบาลในเรื่องของการใช้เครื่องหายใจแล้วก็การดูแลตัวเองในขณะที่จะเกิดการระบาดเพราะว่า
ครับ
ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าถ้า มีผู้ป่วยนะคะที่ติดเชื้อโควิดมาสัก10,000 คนอย่างนี้เนี่ยโรงพยาบาลขนาด500เตียงเนี่ยจะเต็มทันทีเลยแล้วในนั้นเนี่ยจะต้องการห้อง ICU ถึง100เตียงนะคะซึ่งแน่นอนมันจะรับมือกันยังไงนะคะแล้วบุคลากรที่ว่าเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ไหนที่จะทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดค่ะ
อืมครับผมก็แปลว่าเครือข่ายอาสาสมัครของคุณหมอเนี่ยนะฮะก็รวมคนจากหลากหลายความถนัดเอามารวมกันแล้วก็ ใช้ความสามารถของแต่ละคนเนี่ยเพื่อสร้างอะไรบางอย่างที่ช่วยให้ปัญหานี้มันดีขึ้นได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่คิดว่าถ้าสังเกตนี่คือมองจากคนข้างนอกนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยมีทิศทางที่ชัด นะคะว่าจะแก้ปัญหาอะไร นะคะจะรับมือยังไงอันที่สองเนี่ยมีการ จัดสรรงาน นะคะที่ค่อนข้างชัดเจนด้วยการแบ่งเป็นทีมอย่างนี้ได้เนี่ยจะต้องเข้าใจว่า มันจะไป ทุบปัญหาที่ตรงไหน ใช่ไหมคะมีอะไรที่ต้องการบ้างอาจจะมีอย่างอื่นที่ ยังมีความต้องการแต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ในการจัดการอย่างนี้พี่เชื่อว่าด้วยประสบการณ์ที่คุณหมอมีในเรื่องการทำ เรื่องสึนามิด้วยเนี่ย มันก็สามารถทำให้คนรู้หน้าที่นะคะว่าจะต้องทำอะไรแล้วก็ถ้าได้คนที่ใช่ด้วยทุ่มเทเต็มที่ด้วยเนี่ยงานมันก็จะก้าวต่อไปข้างหน้านะคะค่ะ
ครับผมว่าท่ามกลางปัญหาโควิดช่วงนี้นะฮะก็มีคุณหมอหลากหลายท่านจากหลากหลายหน่วยงานนะครับก็ลุกขึ้นมาทำโครงการต่างๆเพื่อแก้ปัญหาเช่นเดียวกันพี่แดงมองว่าคุณหมอก้องเกียรติเนี่ย ตัวงานของคุณหมอเนี่ยแตกต่างจากท่านอื่นๆยังไงบ้างนะครับ
นี่เป็นคำถามที่ตอบยากเพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นบุคลากร คือไม่ได้มีความรู้ในเรื่องสาธารณสุขนะคะพี่มองว่าคุณหมอเนี่ย
ครับ
มีความโดดเด่นในเรื่องการมองเห็นพลังประชาชน นะคะ แล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับโรงพยาบาลขนาดเล็กคือ Change Maker ที่พี่ชื่นชมเนี่ยเป็น Change Maker ที่คิดถึง คนยากคนจนนะคะคนด้อยโอกาส ที่อาจจะเข้าไม่ถึง ไม่ใช่อาจจะละเข้าไม่ถึงจริงๆในภาวะอย่างนี้เพราะว่าทุกคนเนี่ยกำลังคิดถึงตัวเองจริงๆคุณหมอก็พูดว่า ในตอนที่เกิดสถานการณ์อันนี้นะคะ ได้ พยายามที่จะทำงานกับคุณหมอหลายท่านบางท่านก็กลัว ด้วยซ้ำนะคะคือรู้สึกกลัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าอันนี้เป็นความโดดเด่น ก็คือเห็นพลังประชาชนมีความเชื่อว่า ในท่ามกลางวิบัติเนี่ยวิกฤตเนี่ยมันจะมีคนซึ่ง พร้อมนะคะกว่าคนอื่นแล้วคนพวกนี้เนี่ยอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอไม่รอ นะคะไทยโคแคร์ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้สังกัดหน่วยงานรัฐอะไรเลยไม่ได้งบประมาณจากที่ไหนเป็นสิ่งที่คุณหมอระดมขึ้นมาบนศรัทธาแล้วก็ความเชื่อถือนะคะของคนซึ่งมองเห็นว่าถ้าเรามีผู้นำหรือ change maker แบบนี้เนี่ยเราน่าจะมีส่วนร่วม ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นไม่มากก็น้อยได้นะคะพี่คิดว่าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คิดว่าโดดเด่นค่ะ
ครับ แล้วสมมติว่าถ้าคนฟังที่มีความชำนาญอะไรพิเศษหลายๆอย่างรู้สึกว่าอุ๊ยอยากเข้ามาร่วมกับเครือข่ายนี้ด้วยจังเลยนะฮะเขาสามารถเข้ามาสนับสนุนหรือว่ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ พี่คิดว่าง่ายที่สุดนะคะคือที่ง่ายที่พูดว่าง่ายคือเราลองเข้าไปแล้วก็คือที่ไทยโคแคร์นะคะเป็น Facebook Page คุณหมอเองยังมี Facebook ส่วนตัวนะคะก้องเกตเพชระนะคะซึ่งพี่เห็นคนก็เข้าไปทักทายท่านอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ พี่คิดว่านี่เป็นช่องทางแรกที่จะเข้าไป นะคะก็ลองเข้าไปดูว่าเราสนใจแล้วก็เราทำอะไรได้บ้าง ค่ะ
ซึ่งในนั้นก็จะมีลิงก์ต่อไปหาอะไรต่างๆมากมายใช่ไหม
ใช่ค่ะลิงก์ต่อไปหาค่ะห้องต่างๆมากมายนะคะเข้าไปดูได้ ค่ะแล้วพี่คิดว่าถ้า reach out ไปหาคุณหมอตรงๆคุณหมอก็คงไม่รังเกียจละอาจจะมีคนช่วยนะคะประสานงานเพราะถึงเวลานี้เนี่ย พี่เห็นโพสต์เพลงบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องมาปลอบใจ คนที่ทำงานดึกแล้วก็ทำงานเหนื่อยทำงานหนักนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังต่อสู้กับ Covid-19 เนี่ยอย่างน้อยก็ประคองตัวเองนะคะให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครือข่ายคนทำอะไรดีๆเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาโควิดครั้งนี้จากประเทศไทยนะฮะงั้นตอนหน้าเราจะมาเจอกันในเคสของประเทศไหนดีครับพี่แดง
โอ้ ก็น่าจะมีอยู่ หลายประเทศที่น่าสนใจนะคะขอเวลาไป รวบรวมอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าอันนึงที่ตอนนี้สะดุดตาก็คือ การช่วยร่วมมือกับรัฐนะคะในการ track คนซึ่งเดินทางนะคะเข้ามาที่สนามบินที่เนปาล
อืม
คนทำนี้ก็ใช้เทคโนโลยีแล้วก็มีพื้นฐานทางด้านสุขภาพเหมือนกันก็น่าสนใจเป็นคนอเมริกันอันนี้เป็นความร่วมมือข้ามประเทศเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีคนซึ่งมาช่วยธุรกิจขนาดเล็กนะคะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยมันกระทบทุกประเทศอยู่แล้วนะคะจะลองดูว่าประเทศไหนที่ดูแล้วมีรูปธรรมที่เราสามารถจะเอามาใช้ได้ด้วยนะคะแล้วมาว่ากันอีกทีค่ะ
ครับ ได้ครับงั้นก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้เสียดายเวลาหมดแล้วนะครับผมกับพี่แดงเลยต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud.co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์